ไหนนี่ มีแต่ขวดเปล่า มีแต่ยังไงเกี่ย
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี และเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้ก็ มาเจอกันอยู่กับกลางป่าอีกเช่นเคยครับ ปานเบิร์ด ปานโอครับ มาในเชิง เดือนห้าครับ หา ผึ้งหาน้ำหวานเดือนห้า กันหน่อยครับ อ๋อหลังที่อยู่ไม่สูงครับหลังนี้ แล้วเจ็ดแปดเมตร น่าจะได้อยู่ นี่ครับรังแรก เจ็ดแปดเมตรได้ครับ ไม่สูงเท่าไหร่ ลองดูหน่อยครับตอนนี้ก็ หนูกำลังเตรียมสถานที่จัดแจงข้างล่าง ระวังเรื่องไฟครับ อ๋อเดี๋ยวตอกทอยพันเบิร์กตอกทอยไปสักสามสี่ลูกฝั่งนู้นก็ขึ้นง่ายแล้ว เนี่ย
หางหนู
โอเคครับพันเบิร์กกำลังเตรียมตัว
วันนี้เล่น
<laughs> พันโอเล่นฟันนะครับตอนนี้
หันตอมหลังจะบัง
หายฟัน เคลียร์ข้างล่างหน่อย
หันโดนหลังก็บัง ดีน้อย
พันเบิร์ด ตอกแล้ว ทำทอยขึ้นหน่อยครับตอนนี้ไม้มันต้นไม้มันโตต้นข่อย
โดนฝันน้ำมันกันไปยุ่ง
อ๋อน้องที่มาก็ไปอยู่ข้างบน ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนละเดี๋ยวเรียกครับ น้องก็พามาอยู่ เอาฟันป้องกันไว้ก่อนครับให้โดนฟันไว้ก่อน
มีถึงว่าเบิร์ด มีตะวันมีถึงว่า
ลูก แตกแล้วครับ ไปยิน ปีนขึ้นไปแล้ว ดู อันเบิร์ดถึงรังแล้ว โอ้โห ตั้งแต่พันเบิร์ดตีมารังนี้นะครับ
เดี๋ยว
ต่ำ ต่ำเตี้ยที่สุด นะฮะ ปกติทอย สามสิบสี่สิบ
หลังข้าพลังเนี่ย
อืม
อ่อนอ่อนอ่อนนะ สองหัว
สองหัวด้วย
โอ้ตัวอ่อนนี้พาย ตัวอ่อนกดสวยอ่ะ
อืม ดูครับ
อ่ะ ตัวอ่อนยังสวยเลยอ่ะ
มันมีสองหัวอ่ะ
อ๋อความ
อืม ครับตอนนี้กวนขนาด
ไม่ฟังกัน
ป้องกันไว้ก่อนครับตอนนี้
อ่อนคุยท้ายนะ
อืม
ปิดฟ้าเลยยากเลย
ปิดปิดฝาแล้วเนาะ หัวน้ำหวานไม่โต
เฮ้ยมีน้ำอ่ะ ยอดหลังไอ้เบิร์ดใช่ป่ะ
อืม
มีแต่ยอดหลังสุดท้ายไงหลังอ่อนมัน
หลังอ่อน เรียกว่าเจอเป็นเดือนสองเดือน มันน่าจะถอดไปแล้วนะ
หลังนี้เห็นไปเห็นนะกิน
อืม
นักเตะเดินตามหาไปทางไหน
อืม โอ้ยตัวรังอ่อนสวยครับ น้ำหวานมีสองก้อน อย่างแจ๋วเลย
น้อย ตัดที่ตัวมันเปียกอยู่ มองเห็นที่ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวขึ้นไปนั่งกิ้งกับบนนุ่นท้าย
ท้ายน้อยละ
อ่าอ้าวไม่ทันแล้ว
มันท้ายแล้วเหรอ
อืม ไม่ทันท้ายแล้ว มาข้างล่างใช้ฟันหน่อยครับเพราะว่าตัวลงเยอะมาก ไอ้เลือกตึบตับไปหมด
อ่ะ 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 ถึงแล้ว
แป๊บนึงเดี๋ยวเอาลังใส่ถุงก่อน
เออ ดีวะ เชิญเลย
อันโอ เดี๋ยวฮะเล่นควันกันใหญ่แล้ว ไม่ใช้ฟันไม่ได้เลยครับรังนี้ ดูดูดู
ย้อนเลยวะ
บ้านโอครับ
ไปโลด
มาแล้วมาแล้ว
มีดเลยวะ มึงหลังขับเปล่า เปล่าขาต่อ
อ๋อ มาแล้วครับน้ำหวาน ละเอียดนะ อืม โอเคครับถึงแล้ว
โมบนเนี่ยมันอย่างเงี้ย
ไหนครับ ผ่านเบิดลงแล้ว เดี๋ยวลากเชือกไปเก็บบนครับเก็บตรงนี้ไม่ทันแล้วพันโอว่า ตรงนี้ไม่ได้แล้วไป รอพันเพิดครับไป เอาเป่าไว้นะ
นี่ไปนี่ไปนี่
อ๋อ โอไปละ
เปิด
เราไป
ไหนวะหลานก็ไม่เห็นเลยวะ
มาใส่เป๋าไว้ปะ
ใส่กระเป๋าอยู่มาเปล่า
นี่ พันโอหนีมาเก็บเชือกคนนี้ครับ เฮ้ยช้างหนีเปล่า
เนี่ยมันจะมีเตียนไหมเนี่ย
เนี่ย
ไหนล่ะ
อืมแล้วลองดู
ลองไปสำรวจดูทางก่อน
สำรวจดูก่อนสำรวจทางก่อน ไม่ใช่
ฮะ
แล้วมันดูดดูดไปดีวะ ไอ้ ถึงยัง โอ้โห ก็ตอนนี้ก็ จากทีมงานก็ มารังที่สองกันต่อครับ จากรังแรกได้ตีเสร็จมาแล้ว อ๋อ อยู่ในเซิร์งนึงครับ เห็นแล้วรำไรรำไรแล้ว
ทางเขาจะแน่นอนกันเลย
ยอดนะ เดี๋ยวเราไปดูที่โพรงต้นกันต่อครับไม่รู้ว่าจะเห็นชัดป่ะ
ทางของทาง
อ๋อ แต่หมดครับร้อน
ที่เรียนมันก็ตรงนี้
มา ถึงรังที่สองแล้ว
จอด องค์เด้นะจอดจางหาองค์เด้นะ หนังละ
ฮะ ทำอะไรกัน
ใหญ่ชิบหาย
เงียนดูอะไรกัน
ดูเทวดา
ดูเทวดา
ยันเลย
ดูนางฟ้า
เลย
อืม
ตีถอยยันเลย
เดี๋ยว ผ่านผ่านโคกแงนกันนะดูดู นางฟ้าครับใหญ่มาก ใหญ่มากใหญ่มาก
แล้ววีปัญหา
เฮ้ย รังใหญ่แท้ครับตรงนี้
ขันแข็งเลยนั่นนะ
ทอยสิบห้าสิบหกลูก ลองดู โอเคครับ
หนุนปลาตัวนู้นประมาณถึงไงนะ
ไหน
เตรียม
ไหนได้
เออที่นู่นประมาณเนี้ย
ไหนได้
เตรียมหาอุปกรณ์ทำทอยก่อนครับ
เจอแต่ละประมาณเนี้ย
ตรงนี้ ครับก็ ตอนนี้ก็เริ่มต้น รังที่สองกันต่อครับ อากาศก็ร้อน เดินขึ้นเขามาก็ไกลอยู่ครับ ตอนนี้พันเบิร์ดก็เริ่ม รังที่สองต่อ เริ่มเชือกครบ ก็ผึ้งรังนี้จะอยู่ ข้างบนครับรังใหญ่มาก อยู่ข้างบนนู่นเลย
เล็กเนี่ยมันไม่ใช่เฮ็ดนี่นะ
หน่อยครับ
ตั้ง ใส่ขึ้นผ่าฟางแบบไหน
รังใหญ่มาก ถ้าพันเบิร์ดไปนั่งถ้าสองตัวสองต่อพันเบิร์ดแล้วมั้งแต่คงจะไม่ได้ถ่ายครับข้างบนมันเห็นไม่ชัดครับ เซิงบังหมด พันเบิร์ด เพิ่งได้ครึ่งยังไม่ได้ครึ่งต้นเอง
ขอมีการเลยสร้างทางเซิงเซิง
ก็ต้องขึ้นอีกเลย
ไอ้โอ้ยอยู่บนวะอยู่นั่นน่ะ มาแล้วครับ มาแล้วครับมันพึ่งมาแล้ว
ครับ ไว้รอดเลย นะ
ไม่ลง
งานทุกวัน
อืม
ยกขึ้นแล้วก็ปล่อยอ่ะ ดูพี่สมก่อนนะ
มาแล้วครับ นี่
มันโตหวาน
ก็หลังนี้ไม่ได้ถ่ายข้างบนนะครับ
เฮ้ย เบาแท้
โอเคไหม ปลดตอนนี้พันโอปลด มาแล้ว พันเบิร์ดลงมาแล้วครับไม่ได้ถ่ายข้างบนครับผมอยู่เซิงเลยเดี๋ยวฝากพันเบิร์ดขึ้นไปถ่ายก็ เดี๋ยวพันเบิร์ดเฟี้ยงทิ้งหมดอีกเห็นลุงลังเลยนะครับงาน อืม
หลอด
สาวทางไหนน่ะทางเราด้วย
หลอดฟ้าฮะ
สวัสดีครับ มันมีมดละเอียดยังไงวะ นั่นไง
เป็นไง
มดละเอียด
เอาละเอียดอ่า
คันครับผม
สู้กับมดมาข้างบน ไป
อืม
แต่จะไปนั่งข้างบนครับ ขออนุญาตดับไฟข้างล่างแป๊บ
อยากสาวทางเดินไม่ง่ายว่าเหมือนเนี่ยจะพันไหม
นะ
สาวทางเดินพันไหม
ก็นี่ครับดูฮะ รังที่สองลงมาครับให้พันโอดูเกสรขี้ส้มก่อนครับ มีผสมไหม อ๋อพอได้อยู่นะครับรังนี้ เต็มเต็มครับน้ำหวานชื่นใจมันดูเองเสียมันจะดูส่งหน้า นี่ฮะน้ำหวานสีสวยครับอันนี้
น้ำสี
รังนี้
น้ำสีมองกินสบเห็น ไม่น่าจะมี
ฮะ ลอง ลองดูกัน มันดูเนี่ย ไม่เห็นเลย
นี่ครับหลังที่สองหลังใหญ่มากแต่ว่า หัวน้ำ ไม่ถึงใจเหมือน เท่าไหร่เลย แต่ถือว่ายังก็ยังได้อยู่ครับ ไม่มันอยู่น่ะจะถิ่มทุ้งหรือไหม โอเคครับ เดี๋ยวใส่ถุงนะ ดูฮะ อากาศก็ร้อน เพราะว่ามาเจอ รังผึ้งนะ ว่าอยู่สูงมาก นี่ครับ สูงมาก ดูครับ อยู่ในเป้าเซิงนี่ อยู่ไม่สูงครับ ต่ำมองอะไรไม่เห็นด้วย บังครับ
เลยก็
อย่างเงี้ย
จอมมึงเลยโตโตกันว่า
เอาทั้งหมดทั้งรังอันนี้อยู่บนยอดเขาใครจะขึ้นมาเอง
ไม่ทันแล้วแหละ
นะครับเดี๋ยวขอเต็มตัวครับรังที่สาม จาก
ล้างมือล้างล้างตัว
ทีมงานของคนเดินป่า อีกแป๊บหนึ่งครับ เข้าดูช่องนี้ครับนี่ครับ เขาบอกว่า รังติดเดียวไม่ติดนะครับอันนี้ ปานเบิร์ดหมอบมันยังไม่สุดรังนะครับรังแค่รังนี้ ใหญ่นะ
เนี่ยขึ้นทีนี้อุ้ย
รังนี้
ขึ้นหน้าที่นู่นแล้ว
หัว
เนี่ยขึ้นทีนี้ได้เบิร์ดเนี่ย
หัวน้ำแป๊บๆอยู่
ดูก็ได้ สาม หลังฮะ ไอ้หน่อยว่าถือว่ากินเตยที่อะไรบ้านนั่นน่ะ
ครับ อ่า เมื่อเช้าร้อนจัดโหยเปิดรังแล้วเว้ยตอนนี้ก็ เริ่มร้อนเออฝนลงเม็ดครับตอนนี้ก็ต้องก็ต้องชิง ชิงกับฝนครับ อ่ารังนี้ก็โดนกันอยู่ประมาณสักหกเจ็ดเมตร อันนี้ครับ อันเบิร์ดขึ้นแล้วเดี๋ยวผมใส่เตรียมอุปกรณ์ อันเบิร์ดถึงรังแล้วอันนี้ผึ้งรังนี้ก็แก่
เที่ยงไหนวะ กูยังไม่เห็นเลยเลยมันเที่ยงนะ
อ่า ไอ้ผึ้งมีอายุแล้วครับรังนี้ อันเบิร์ดถึงรังแล้วเนี่ยลูกทอยกี่ลูกเองเนี่ยสามหกเจ็ดลูก
ยังไม่เห็นเลยฮะ
หกเจ็ดลูกเองครับ
แล้วมันสั่งหนังเนาะ ของเปิดก็หมดกูยังไม่เห็นเลย
ไม่เห็นได้เลยเปิดรังหมดแล้วอ่ะ หัวหวานไม่มีอ่ะฟอ
เปิดหลังหมดแล้วแต่กูไม่เห็นอะไรเลย
อ่า ดูครับ แจ๋วจริงๆเหมือนก็จะฟออ่ะขาวๆแบบเนี้ย อืม ย้อนแสงครับ ก็ ฝนตกเริ่มลงเม็ดพอดีครับ ผ่านเบิร์ดนะ
มีปังนะ
อืม
ไม่มี มี
อืม ฝ่อซับแรงครับดูวันนี้เราปันเบิร์ดบอก
สีสันใหม่เนี่ย
อืม
ให้หลังตัวอ่อนเอาได้ป่ะ
ได้
ตัดให้โค้งหน่อย
โอ้โห
จะใส่มากับกระเป๋าแหละ
รังใหญ่
ตาย
โอ้ฟ้าก็ฟ้าครับตอนนี้กำลังปานเบิร์ดกำลังทำงานแข่งกับ ฝนครับ ทางนี้อยู่ไม่สูงครับอยู่ต่ำๆ ห้าเมตรหกเมตร ได้ ตอนนี้พันเบิร์ดไม่ทำอะไรครับพันเบิร์ดขึ้นไปนั่งหลับครับ ยังไม่หลับอ่ะ ฟังเสียงครับฟังเสียง กำลังแข่งกับเขานี่แหละครับ เมื่อเช้าแดดร้อนมากจนหมดเรี่ยวหมดแรงกัน อ่ายัดถุงเกือบไปเข้าเหมือนกันเนี่ย เออถุงขาดหมด ครับภารกิจนางที่สาม
ลองดูกี่สมอ่ะไม่เห็นตัดแล้วมันเห็นกี่สมเลยฮะ
อืม อ่าสองเชือก
เดี๋ยวเอาลังไส้ลงมาด้วย
อืม ภารกิจดังที่สามกำลังเสร็จครับ
น้ำ
อืม เชือกและสาวทิ้งนี่เลยนะเดี๋ยวไปเก็บทางนู้น หัวเชือกไอ้เชือกมันอยู่ที่
เดินตามกลับไปเลิก
ที่หนัง
ติดหนามบอกว่าวะลูกพี่
ติด
เอาย้อนมาย้อนหลังเลยมา
มันถอยมาอีกได้เปล่า ถ้าไม่ถอยมาติดแน่
ติดน้ำ ถ้าถอยมาได้ถอยมาแล้วหัวถอยเนี่ย
อะไรวะ
ชักมาแล้วมึงโรยเลยก็ได้เลยมาเนี่ย โรยหัวถอยสิเนี่ยหัวถอยลูกเนี่ย ไอ้โอ๊ปปล่อยเชือกเลย เออ
เอา อยู่เนี่ย พี่โอดึงไว้ก่อนนี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปโยงตรงให้ดึงไว้ได้เอา
อ่ะปล่อยเลยโอ้ปล่อยเลย
มันจะน้ำเกี่ยวขาด
พูดโต ซับ
อืม น้ำเกี่ยวไง
ลงป่ะ
เรียบร้อย
ปล่อยมากับน้ำผิดขาดแล้ว
ครับ นี่ฮะ บานเบิร์ดลงมาสองนี่ก็จะถึงแล้ว อันโนถึงแล้วครับ
โอ้ยหนักเว้ย
หนักรัง
รัก
เรียบอ่ะ
ไหนบานเบิร์ดลงแล้วครับเนี่ยไม่ได้สูงนะครับรังนี้ ไปครับ
จอดจับเลย
วันนี้ก็เสร็จภารกิจครับเอาแค่สามรังครับ ขนมา ตั้งเขาก่อน นางตาดันกลับกันแล้วครับ <laughs> ก็มีข้างบน ครับ ถึงรถกันแล้วครับนี่กับทีมงาน คนในป่าครับนี่ พา น้องพามาหาตีครับเพราะก็เห็นไว้หลายวันแล้ว ถึงรถแล้วตอนนี้ก็ได้ประมาณสามรังก็ประมาณสักสิบกว่าขวด ไม่ถึงยี่สิบหรอกครับ
สิบเก้าขวด
อ่าประมาณประมาณนั้นนะครับ ครับคลิปนี้ก็จะไว้เพียงแค่นี้ครับฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกันต่อไปครับ บายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เนี่ยเนี่ยแตกก็ตีด้วย